สวัสดีครับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับสุดยอดรถยนต์ออฟโรดสายลุยจากไทย กับรุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 ของไทยรุ่ง TR Transformer II 4x4 Military Jeep รถยนต์สัญชาติไทยที่ถูกออกแบบและผลิตเพื่อความแข็งแกร่ง ทนทานและตอบโจทย์การใช้งานทั้งในภารกิจทางทหารและการลุยเส้นทางออฟโรดที่ยากที่สุด วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกตั้งแต่ดีไซน์ภายนอก ภายในสมรรถนะความปลอดภัยจุดเด่นรวมถึงราคาของรถรุ่นนี้กันครับ ขีดขีดขีด ภายนอก เริ่มจากภายนอกของ TR Transformer II 2026 รุ่นใหม่นี้มาในดีไซน์ทรงเหลี่ยมแข็งแรงมีเอกลักษณ์แบบรถจี๊ปทหารโบราณแต่ปรับให้ทันสมัยมากขึ้น ตัวถังผลิตจากเหล็กกล้าเกรดสูงผสมวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาเพื่อความทนทานแต่ยังคงน้ำหนักเบาทำให้ขับเคลื่อนบนเส้นทางยากๆได้ดี ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าที่ออกแบบใหม่เป็นซี่แนวนอน พร้อมไฟหน้าเลดแบบกลมที่สว่างชัดเจนแม้ในที่มืด พร้อมไฟส่องสว่างกลางวันแบบเลดบังโคลนหน้าขนาดใหญ่และกันชนหน้าหนักหนาที่มาพร้อมตะขอเกี่ยวลากจูงและที่ติดตั้งวิน เสริมช่วยยกหรือดึงรถในพื้นที่ออฟโรดที่ท้าทาย ใต้ท้องรถมีความสูงจากพื้นถึงตัวรถ Ground Clearance ประมาณ 30 เซนติเมตร พร้อมยาง all terrain ขนาดใหญ่ 16 นิ้วบนล้อเหล็กแข็งแรงสามารถลุยโคลนหินหรือทางขรุขระได้อย่างมั่นใจข้างตัวรถมีบันไดเหล็กเสริมความแข็งแรงและราวหลังคาสำหรับติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ด้านท้ายมีประตูท้ายพร้อมยางอะไหล่ขนาดเต็มและไฟท้ายที่ถูกป้องกันด้วยโครงเหล็กหนา สรุปคือดีไซน์ภายนอกยังคงยึดมั่นในความแข็งแรง ทนทานแบบรถทหารพร้อมกับเพิ่มความทันสมัยในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ช่วยเพิ่มความน่าใช้ ขีดขีดขีด ภายใน เข้ามาดูภายในกันบ้าง แม้จะเป็นรถสำหรับภารกิจลุยหนัก TR Transformer II 2026 รุ่นนี้ให้ความสำคัญกับความทนทานและความสะดวกสบายไปพร้อมกัน เบาะนั่งหุ้มด้วยผ้ากันน้ำและทนทานสูง มีความหนานุ่มพอเหมาะรองรับสรีระได้ดีเหมาะสำหรับการขับขี่ยาวนาน ห้องโดยสารกว้างขวาง นั่งสบายได้ 4 คนมีพื้นที่วางขาและศีรษะเพียงพอ หน้าปัดเป็นแบบผสมผสานระหว่างมาตรวัดแบบเข็มและจอแสดงผลดิจิทัลขนาด 7 นิ้วที่แสดงข้อมูลความเร็วระยะทางนำทางรวมถึงสถานะของรถช่วยให้ผู้ขับขี่ตรวจสอบข้อมูลสำคัญได้ง่ายแม้ใส่ถุงมือ ระบบเครื่องเสียงรองรับบลูทูธ ช่อง USB และวิทยุ AM FM พร้อมระบบปรับอากาศแบบแมนนวลที่ใช้งานได้ดีในทุกสภาพอากาศ ช่องเก็บของและจุดยึดอุปกรณ์ในห้องโดยสารมีมากพอสำหรับเก็บอุปกรณ์ที่จำเป็นในการปฏิบัติภารกิจ กระจกบานใหญ่และกระจกด้านข้างแบบแบนช่วยให้มีทัศนวิสัยรอบคันดีเยี่ยม เหมาะกับการใช้งานในสถานการณ์ที่ต้องการความระมัดระวังสูง ขีดขีดขีด สมรรถนะ ใต้ฝากระโปรงมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 165 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 420 นิวตันเมตร เพิ่มสมรรถนะและความประหยัดน้ำมันเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบเต็มเวลา Full Time 4x4 และชุดเกียร์ทดต่ำ Low Range Transfer Case รวมถึงระบบบล็อกเฟืองท้าย Locking Differential ทั้งด้านหน้าและหลังทำให้ควบคุมการลุยบนเส้นทางออฟโรดยากๆ ได้อย่างมั่นใจ ช่วงล่างใช้สปริงขดและโช้คอัพปรับตั้งได้แบบ Heavy Duty เพื่อความนุ่มนวลแต่ยังคงความทนทานสูง เหมาะสำหรับการขับขี่ทั้งทางขรุขระและถนนเรียบ ถังน้ำมันจุ 100 ลิตรรองรับระยะทางไกลเหมาะกับภารกิจที่ต้องเดินทางไกลโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย ความเร็วสูงสุดประมาณ 130 กิโลเมตร ชั่วโมง เหมาะกับการใช้งานบนถนนทั่วไปและทางวิบาก ขีดขีดขีด ระบบความปลอดภัย ความปลอดภัยเป็นหัวใจสำคัญรถรุ่นนี้มาพร้อมโครงสร้างเหล็กเสริมความแข็งแรงพร้อม roll cage roll cage ป้องกันการบาดเจ็บเมื่อต้องเจอเหตุการณ์พลิกคว่ำหรือชนหนัก ระบบเบรก ABS และ EBD ช่วยควบคุมการเบรกอย่างมั่นใจบนพื้นผิวลื่น ขณะที่ระบบควบคุมการทรงตัวและระบบช่วยลงทางชัน Hill Descent Control ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะลุยทางลาดชัน มีถุงลมนิรภัยคู่หน้าและเข็มขัดนิรภัยแบบมา